ถ่ายเลยถ่ายเลยเด้อถ่ายเลย
ถ่ายรอบวงเลยนะ อัดแล้วใช่ไหม คิวอัดแล้วใช่ไหม
เอออัดแล้วถ่าย
อย่าร้องอย่าร้อง
พี่พี่แกเฮ้
อย่าร้อง อย่าร้อง อย่าร้อง
ดิวให้คุณร้อง เอา ไหนๆพวกหนูก็จะจบหวังว่าจะจบ
หวังว่าจะจบอย่างสวยงาม
ก็จะจบแล้วเป็นครูเป็นที่ปรึกษาพวกหนูสามปีแล้วพวกหนูก็เลยมีเพลงอยากจะมาให้
เพลงด้วย
ฟังฟังให้พอด้วยนะคะ
ฟังให้พอ โอ้ร้องผิดอย่าว่ากันผิดก็อย่าว่านะคะ
กูผมร้องผิด
อันนั้นมันก็เป็นธรรมดาค่ะ
ผมร้องผิดทุกปี จินถ่ายกันเนาะ
ขอทางหน่อยค่ะ
กันกลองยังไม่ได้กัน
อย่าให้อดหยบไป
ถึงเวลาเลิกเรียนแล้วค่ะ ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
เธอเหนื่อยไหม ที่ต้องทนกับคนไม่เอาทานเธอเหนื่อยไหม ที่ต้องยอมให้คนไม่ได้ความ ขอโทษจริงๆที่ฉันทำให้เหนื่อยใจ ฉันยอมรับฉันไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่และฉันพอรู้ที่ทำดีให้เธอยังน้อยไป แต่เธอยังทนอยู่ยังเหมือนเดิมไม่ไปไหน ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนและคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุ้มที่เธอไว้ใจ ตอบแทนวันนี ที่ฉันมีเธอ คนอย่างฉัน ให้มันดีกว่านี้ก็ลำบาก แต่นับจากนี้ ฉันจะดีกว่านี้ฉันรับปากจะยากเย็นเท่าไหร จะขอทำให้สุดใจ ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหน และคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุ้มที่เธอนั้นไว้ใจ ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ จะดีจะเลวฉันยังมีเธอ จะเป็นคนที่รักเธอเสมอ ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด รักเรานั้นจะไปอีกไกล หรือวันไหนจะต้องร้างลา ฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก เรื่องที่รู้วันนี้ตอนนี้ ฉันก็มีแต่ความอุ่นใจ รักที่เราให้กันคือสิ่งดีงาม แม้สุดท้ายจะเหลือเพียงฝัน หรือจะเป็นอย่างไรก็ตาม ฉันจะทำมันนี้ให้ดีดังใจ ให้มันตราตรึง พวกหนูทุกคนรักครูมากนะคะ อาจจะดีบ้างเลวบ้าง เรารักครูเสมอ อาจจะหนีเรียนบ้างทะเลาะกันบ้าง มีปัญหาไม่เข้าใจกันบ้าง แต่เราเชื่อว่าทุกๆคน รักครู เหมือนกัน รักเท่ากัน รักคุณครูทั้งสองท่านเปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สองของพวกหนูทุกคน ขอเป็นตัวแทนเพื่อนๆ ขอบคุณคุณครู ที่คอยดูแลพวกหนูมาตลอดระยะเวลาสองปี ถึงแม้ไม่เห็นตาครู ขอบคุณ ขอบพระคุณที่คอยให้คำอบรมสั่งสอนดีๆกับพวกหนูเสมอมา ขอขอบคุณ ที่ไม่เคยดุด่าว่าอะไรพวกหนูถึงขั้นรุนแรง ขอขอบคุณที่คอยให้กำลังใจพวกหนูทุกคนในเวลาที่ท้อ ขอขอบคุณที่คอยแนะแนวทางในการเรียนต่อให้
ไกล
ขอขอบคุณสิ่งดีๆที่มีให้กันเสมอทุกๆปีไม่ว่าจะวันเทศกาลหรือวันไหนๆ ขอขอบคุณมิตรภาพของเพื่อนๆทุกๆคนที่ยังอยู่กับพวกเราไม่ไปไหน ขอขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงวันสุดท้าย ขอขอบคุณที่พวกเราทุกคนจะจบพร้อมกัน ขอขอบคุณที่คุณครูทั้งสองท่าน ร่วมเดินเส้นทางนี้กับ ถึงแม้ว่าเส้นทางนี้มันจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ อาจจะมีขวากหนามบ้าง แต่คุณครูก็คอยถางขวากหนามให้พวกหนูเสมอ ไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้ขอขอบคุณจริงๆค่ะ นักเรียนด้วยความเคารพ
ขอบคุณครับ
ก่อนจะจากนะครับของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ไว้เป็นที่ระลึกของคุณครู
<laughs>
ตัวเหมือนกัน
เหมือนกัน เมื่อไหร่ที่คุณครูมองตุ๊กตาตัวนี้ ขอให้คุณครูจดจำชื่อพวกหนูทั้งสามสิบห้าคนไว้ในตุ๊กตาตัวนี้ ขอให้ครูจดจำใบหน้า จดจำชื่อจริง จดจำบ้าน จดจำวันเวลาดีๆ จดจำภาพแห่งความทรงจำที่เราเคยมีร่วมกันตลอดเวลาสามปี ขอให้ครูนอนกอดตุ๊กตาตัวนี้ทุกคืนได้ไหมคะ
ที่สมาธิหนึ่งตัวในบ้าน
หนูไม่รู้จะพูดอะไร
ให้เด็กๆช่วยกัน กอดครู
ขอกอดครู
น้องปีพูดอะไร แต่น้อง
คุณครูมีอะไรจะพูดกับพวกหนูไหม
คุณกันดาพูด คุณกันดาอยู่นานกว่าคุณกันตพงศ์
มีการบังคับอีก
ไม่ได้บังคับว่าให้เกียรติ เกียรติแน่
อ่าเนาะ ก็จบแล้วเนาะบางที สามปีที่ผ่านมาเนาะบางทีครูที่ปรึกษาทั้งสองท่านเลยก็บางทีก็แอบน้อยใจพวกเราบ้าง
รู้ค่ะ
ไหมคะ รู้ค่ะบางทีก็แอบน้อยใจ เอ๊ะทำไม ห้องอื่นเป็นแบบนี้ทำไมห้องเราไม่ ที่เด็กที่ปรึกษาไม่เห็นมาหาเลยอะไรแบบนี้เนาะก็บางทีก็มีแอบน้อยใจบ้างนะคะจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายเนาะ ครูณัฐพงศ์ก็ยังพูดอยู่เมื่อเช้าก็เป็นเช่นเดิมว่าเอ๊ะเราจะมีบรรยากาศแบบนี้บ้างไหมนะอะไรประมาณนี้เนาะก็แอบน้อยใจลึกๆนะคะแต่ว่าก็ ก็ยังหวังในตัวพวกเราอยู่ว่า พวกเราก็ มีความ ยังไงคะ มีความ ตั้งใจอยู่ว่า คงออกมาเป็นลักษณะนี้แอบคิดในใจลึกๆเนาะ <laughs> ก็สามปีที่ผ่านมาเนาะ ก็ ขอบคุณพวกเราเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพวกเราก็เป็นเด็กดีไม่ค่อยเกเรเท่าไหร่นะคะ <laughs> ครูครูก็ไม่ค่อยเหนื่อยใจกับห้องพวกเราเนาะ ไม่ค่อยเหนื่อยใจขอบคุณที่ทำให้ครูมีความสุขนะคะ ก็ จะจบแล้วนะคะสิ่งที่นักเรียนตั้งใจมุ่งหวังสิ่งใดเนาะก็ขอให้นักเรียนประสบความสำเร็จในทุกสิ่งอย่างนะคะไม่ว่าอุปสรรคจะมากมายแค่ไหนก็ขอให้นักเรียนสู้ต่อไปอย่า อย่าคิดที่จะท้อถอยนะคะจงคิดเสมอว่าเราต้องเดินต่อไปข้างหน้าให้ได้นะคะเราต้องข้ามไปให้ได้นะคะแล้ว เราจะประสบความสำเร็จนะคะขอบคุณค่ะ
ครูก็มาทีหลัง แต่ก็เห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละนะครับ ก็ หลายคนเห็นแต่มหนึ่งแล้ว หลายคนก็รู้จักตั้งแต่มสามแล้ว หลายคนก็รู้จักตอนมสี่แล้วก็หายไปหนึ่งปีแล้วกลับมา ทีนี้เราก็ตามความเคลื่อนไหวพวกเราตลอดแหละ เพราะว่าด้วยความผูกพันกับพระพาชัยเนี่ย ก็เหมือนที่เคยบอกตอนในห้องแหละว่า ไม่ได้คิดว่าจะเป็นประจำชั้นมหกด้วยซ้ำไป พอได้มหกปั๊บก็หกทับสองเขาก็เถียงกันให้เรา หกทับหกได้ไหมบอกว่าโอ้แล้วแต่ครับไปอยู่ห้องไหนก็ได้ ก็ดีใจที่ยังได้ได้ได้อยู่ห้อง ห้องหกทับหก ครูอยู่ห้องแบบนี้มาสามปีละ หกทับหนึ่ง ปีแล้วก็หกทับหกมาหนึ่งปีเป็นสามปี ก็โชคดีที่ได้เจอพวกเรานะครับ ดีใจทุกครั้ง ที่จริงแล้วเนี่ย บางครั้งเราก็โกรธอ่ะ ยิ้มให้นะไม่ใช่เราโกรธ ไม่ใช่น้อยเราน้อยใจไม่โกรธนะครับ แต่ว่าบางทีครูก็พูดดังพูดแรงบางทีก็ดุบางทีก็เหน็บ แต่การเหน็บของครูเนี่ยหรือการพูดเนี่ย มีนัยยะเสมอ เป็นห่วงหรือสอบถามนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เป็นห่วงพวกเราทุกคนนั่นแหละนะครับทั้งระดับเลย แล้วก็ไม่ได้ไม่เคยคิดเสียใจที่จะ ที่จะอะไรนะ ที่จะทำให้ เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไปเที่ยวก็ดีเรื่องของเนี่ย ถามว่า อย่างพวงกุญแจเราตั้งใจไปขับรถไปซื้อให้ ของอย่างอื่นซื้อมาให้ ครูก็รักห้องพวกเราเป็นพิเศษครูจึงให้พิเศษไปนะครับ ห้องอื่น ก็ได้แบบแตกต่างกันไป แต่ว่าตามความสำคัญ ห้องเราอาจจะไม่ได้ของชิ้นใหญ่ แต่ว่าของที่ให้เนี่ยมันก็เป็นของที่น่าจะติด